ทริปนี้ มีคนล่วงหน้าไปแล้ว ประมาณ10 กว่าคน เดี๋ยวเจอกันที่หาดเจ้าไหมทีเดียวเลยนะครับ หาดเจ้าไหมนะครับที่เราจะไปกันคืนนี้นะครับเส้นทางที่เราจะไปก็คือเส้นถนนตรังสิเกานะครับสามารถไปจังหวัดกระบี่ได้นะครับ หาดเจ้าไหมมันก็จะเลยหาดปากเมงไปนิดนึงนะครับผมเป็นอุทยานนะครับ คืนนี้ก็จะไปกางเต็นท์นอนกันนะครับผม อันนี้ผมก็เดินทางนะครับขับรถไปคนเดียวนะครับไม่มีใครนะครับ บอกเมียไว้ก่อนครับ โอเคครับผม เอานะครับได้แล้วเราก็มาถึงหาดเจ้าไหมนะครับผมมาถึงค่ำเลยนะครับ มาถึงกันค่ำเลยมองไม่เห็นหน้าใครเลยครับ
ขับรถมา1,000 กว่ากิโล
นะครับมาถึงก็มีพ่อครัวนะครับบรรเลงปิ้งย่างกันแล้วนะครับตอนนี้ลูกนี่หัวหน้าหมูครับหัวหน้าหมู ไม่รู้หมูไหนครับ อันนี้หัวหน้าสำรองครับหัวหน้าหมูสำรอง เสี่ยเอ็มกับเสี่ยต่อนะครับ เสี่ยต่อพลเมืองดีเก็บขยะไฟติดยังครับพี่
ติดแล้วไม่แล้วครับ
ติดแล้วนะครับ ไหนลองไปเดินลุยดูไหมครับพี่ อันนี้นะครับ
เชือกมีก็ไปผูกกับตรงนู้นจ้ะ
โอ้ย มาเฟียมาคุมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูบรรยากาศพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เราจะเมากันก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนขณะนี้เวลา5 ทุ่มนะครับ เราจะพาคนมาส่องปูครับ ส่องปูกัน นั่นใครเดินอยู่ครับสองคนนะ
คุณมาจากไหน
รุ่นมาจากไหนครับ
ใช่คนไหม
โอ้ดงท้องฟ้าท้องฟ้าท้องฟ้า
ก่อนจะลงแล้วผมขึ้นอยู่ใช่ไหม
ท้องฟ้า
เราไม่ถูกเห็น ตามลุง
ดูที่ดาวเต็มฟ้า น้ำครับส่งน้ำส่งน้ำ โอ้ยน้ำทะเลเห็นไหม
โอ้ทะเล
เห็นน้ำทะเลไหมเอออย่างนั้นแหละครับ ฮะ ไหนดูไปครับเราไปดูแมงกะพรุนกัน โอ้ย
โอ้ยยังเป็นอยู่เลยหน่อยนะ อันดึบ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 อยู่เลย
แมงกะพรุนนะครับ โอ้ย ที่ไหน แมงกะพรุนนะครับใสตัวใสๆเลยนะครับ
จับเลยที่จับเลยก็เลยกันนี่
โอ้ยเราเจอแล้วนะครับ
จับดิ
ตัวใสเลยครับ สวยครับ โอ้ยน้ำมาครับน้ำมาครับนี่ครับ
ไม่จับเพื่อนอาร่าเลยใช่ไหม
นี่นะเนี่ย
เหลียววัวลบเลย
ทำเรื่องกูเป็นอาร่านี่หว่าอูทู
นี่คือ ปูเสฉวนครับปูเสฉวนตัวใหญ่มา
ต่อจับนวดเลยที่สีฟ้าเลยนะ
ก
จับนวดเลยที่
นี่แบบ
ตักแก่
อยู่กันอยู่
เงี้ย จะไปไหนจะไปไหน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 
กันชัน สวัสดียามเช้านะครับ เราก็ตื่นกันแล้วนะครับตอนนี้ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
สบายมาก
ช่องนี้ครับช่องฟันไม่แปลงหน้าไม่ล้าง
นี่เด็กก่อไฟครับเด็กก่อไฟลูกเสือครับสอบผ่านแล้วครับแม่ก่อ3 ชั่วโมงครับกว่าจะติด
แต่ลงจุดบันเมื่อเดี๋ยวใจนี่แต่ว่า
อันนี้ใครครับเนี่ย ไอ้บ่าวนี่เป็นใครครับ
ไปลงเล่
ไปครับเดี๋ยวเจอครับที่ทะเลครับ บรรยากาศของเต็นท์นะครับที่เรานอนเมื่อคืน
สวัสดีครับ
อันนี้เสีย
ง่วงนอนหน่อยนะครับ
ครับเสีย
อุ้ยเสีย อย่าต่อท้ายนะครับอย่างงานเข้า
เราก็มา กินกาแฟกันนะครับตอนเช้าครับ
สวัสดีครับ อยากเห็นขี้ตากับกลิ่นปากก็เดินมาแล้ว
กาแฟครับเบอร์ดี้โฆษณาให้ สปอนเซอร์
คิดว่าโหตั้งเจ้าที่ด้วย
มีเต็นท์ใครครับเนี่ย แม่งเอ้ยมีสกูตเตอร์เฝ้าเต็นท์ด้วย
นี่เต็นท์นี้ไม่ใช่ไปคนนอนเนี่ยว่าสกูตเตอร์นอน
พามาครบนะ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูทะเลกัน ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลหาดเจ้าไหมนะครับในอุทยานนะครับ คนมาเดินเล่นนะครับริมชายหาด มีพายเรือด้วยครับ เด็กก็มาเล่นน้ำครับสบาย เหมาะ แก่การท่องเที่ยวนะครับที่นี่ก็มีบ้านพักมีห้องน้ำ มีอะไรให้เราเรียบร้อยนะครับ ชมวิวกันพลางๆนะครับ ที่เราก็จะ ไป ขี่รถเล่นกันนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ต้องรีบไปฉีดน้ำครับ โลนแล้วครับโลนแล้วนี่เรียกว่าโลนครับ โลนครับสกูตเตอร์ติดครับ อุ้ยไอ้บู เหี้ย เต็มหน้าเลย เรียบร้อยครับติดครับติดลม มาช่วยยกหน่อยเนาะ
ดูนี่
โต้แปรงฟันยังลูก
หลานผมนะครับไอตัวนี้ครับ ไม่นานมันก็จะทำช่องเองครับ
ตัวใหญ่กว่าน้ำมันอีก
ลงเลยดิ
ออโต้ผู้ฆ่ายักษ์ หิวครับ
นี่นนครับ
มึงเอาไม้แทงอ่างหน่อย
กูว่าไม่ได้งั้น ยิงกว้างๆเลยนะ
ดูมาเลยไปอีกไปดูโตเลย โอ้นุ่มไปเลย โอ้นุ่มไปเลย
เมนูอะไรครับพี่
นี่
เมนูอะไรเนาะ
อะไรนะ
อ๋
ไส้กรอกพันเบคอน
แต่ก็พัน
อเบคอนนะครับรอนะครับตัวนี้สาวๆคนไหน
ลูกร่างเลยนะ เนี่ยลูกร่างเลยนะว่า
นู่นฝรั่งครับฝรั่งไม่ใช่พ่อมันนะครับไอ้นี่
<laughs>
ฝรั่งมังคุดไงดิ
อันนี้จุ่มปู
ไอ้ย่าไปปีก
รอครับรอ ไปครับเราไปบ้านพักกัน เราไปเที่ยวบ้านพักกัน ตามไหมครับ ตามไหมครับตามไหมครับ ไปไหนครับไปไหน
ไปทัดเลยครับ ไปคนครับ ทัดไปครับทัดไปครับ
ตามครับตาม ฮุบ ฮุบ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  ไปครับ โดดครับ โดดครับสัตว์ ล้มครับ เอาไหมครับ ลืมกระโดดครับ
ไม่ขึ้น
ลืมกระโดดครับ ช้ำครับ หลังไหนวะ ใครเอ่ยเอ้าตรงนี้เหรอ ไอ้ตีมึงยับมานอนนี่ขึ้น ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางเข้านะครับ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ก็จะมีหาดยาวหาดเจ้าไหมนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้ก็สามารถไปทะลุอำเภอกันตังได้นะครับ จะพาทุกคนเข้าไปนะครับ ที่ลานกลางเต็นท์ของพวกเรานะครับ ก่อนอื่นเข้ามาก็ต้องมีการบำรุงนะครับเขาเรียกว่าค่าบำรุงนะครับ ค่าบำรุงก็เจอแวะที่ นะครับทางเข้านะครับต้องจอดรถตรงนี้ก่อนแล้วก็ ต้องจอดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงไปเลย นะครับก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ตลอดนะครับ เลี้ยวขวาครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ป้ายก็จะมีทางบอกตลอดลานกางเต็นท์ร้านค้าสวัสดิการนะครับ ตรงไปเลยครับ ห้องน้ำมีบริการเรียบร้อยนะครับ ลานกลางเต็นท์ครับ แล้วก็เลือกหาที่ที่เหมาะสมสำหรับ พวกคุณได้เลยครับผม โอเค โอ้โห โอ้โหบรรยากาศฟินมากครับผม
สวัสดีชาวโลก
เมื่อคืนใครนอนตรงนี้ครับ
จริงแต่คืนเนาะหลักเป็นไม้ถูกร่างกลางนี่เราเนาะ ก่อนเรียก
บ้านเลยนะ
ไม่เมื่อคืนไม่ใครได้ขึ้นมาสังเกตไหมว่ามันถึงไหนอะ
ตื่นมา ไม่ก่อกระดานแล้วก่อมุก
คนละเกาะพี่ คนหนึ่งก่อม้าคนหนึ่งก่อเชือกคนหนึ่งก่อกระดาน
จุดกลางเต็นท์นะครับ ตรงนี้
จุดกลางเลยนะ
จุดกลางเต็นท์ครับ
อ๋อ
อย่าเข้าใจผิดนะครับ
จุดกลางเลยนะฮะ
เต็นท์ครับ
อ๋อ
อย่าเน้นครับคำหนังอย่าเน้นครับ
แต่ ครับผม สำหรับรอบนี้ก็ปิดทริปนะครับ แยกย้ายกันไปก่อนนะครับ
ไม่
แยกย้ายกันไปก่อนนะครับค่อยเจอกันทริปหน้า
ได้ฮะได้ฮะ
ไปฮะไปฮะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายฮะ
ทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ
อันนี้